สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เปลี่ยนเรื่องราวของ HR มาคุยกันในเรื่องของชีวิตนิดนึงแล้วกันนะครับ เกี่ยวข้องกับการประสบความสำเร็จในชีวิต เนื่องจากมีเด็กๆนะฮะ นิสิตนักศึกษาที่ผมไปช่วยบรรยายที่มหาวิทยาลัยเนี่ย ก็สอบถามกันมาเยอะเหมือนกันนะครับ ว่าในยุคนี้จะทำยังไงให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างรวดเร็วนะผมว่าไอ้ความรวดเร็วตรงเนี้ยมันแต่ละคนก็ไม่เท่ากันถูกไหมฮะ แล้วก็เด็กรุ่นใหม่ๆ โดยเฉพาะในยุคนี้ครับที่เทคโนโลยีมันเจริญก้าวหน้า เรามักจะเห็นหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จในระดับโลกเนี่ย เอ๊ะทำไมมันแป๊บเดียวเขาประสบความสำเร็จและ เราอยากจะประสบความสำเร็จรวดเร็วกว่าเขาได้ไหม เราไม่เคยมองย้อนกลับไปถึงชีวิตของคนเหล่านั้นเลยนะ ลองนึกสักคนหนึ่งก็ได้ฮะ ใครก็ได้แล้วท่านลอง search ในอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับ ลองย้อนหลังชีวิตเข้าไปดูสิ ว่ากว่าเขาจะมีวันนี้ได้เนี่ย เขาผ่านอะไรมาบ้าง เขาต้องฝ่าฟันอะไรบ้าง เขาต้องล้มสักกี่ครั้ง ลองอ่านประวัติชีวิตของคนเหล่านี้ดูแล้วท่านจะทราบว่าไอ้ความสำเร็จที่เราบอกว่าเขาได้มาอย่างรวดเร็วเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะฮะ มันเกิดจากการสะสมประสบการณ์ เกิดจากการล้มมาแล้วล้มอีกมาหลายครั้งทีเดียวแต่เด็กรุ่นใหม่ๆ เวลาเขาอ่านพวกเนี้ย เขามักจะมองแค่จุดเดียวก็คือจุดที่คนนั้นประสบความสำเร็จ แล้วก็บอกว่าอยากให้ตัวเองไปอยู่ตรงนั้นในวันพรุ่งนี้เลย ประเด็นคือพรุ่งนี้เลยเนี่ยมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยถูกไหมฮะ มันคงต้องอาศัยเวลา ดังนั้นเวลาตอบเรื่องราวเหล่านี้กับคนที่เขาอยากประสบความสำเร็จเนี่ย ผมว่าคงต้องพูดคุยกันอย่างพอสมควรทีเดียวแล้ว แต่มันง่ายขึ้นเพราะว่าปัจจุบันนี้มันมีเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยให้เราเห็นกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นบางคนก็เป็นไอดอลของคนรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเวลาคุยเราก็มักจะย้อนเอาประวัติของคนเหล่านี้มาคุยให้เขาฟังว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นยังไง ให้เขาลองวิเคราะห์ดูว่าพฤติกรรมของคนเหล่านี้กว่าเขาจะประสบความสำเร็จได้ เขามีพฤติกรรมยังไง อ่านจากประวัติแล้วลอง วิพากษ์วิจารณ์ลองวิเคราะห์ดูว่าพฤติกรรมของเขาเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะไม่มีพฤติกรรมดังต่อไปนี้เลยนะที่ผมสรุปได้เพราะว่าอาจจะด้วยเราเห็นแล้วก็ผ่านคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตจริงๆเนี่ยในรอบคนรอบข้างตัวมาพอสมควรนะครับ สิ่งที่เราจะไม่เห็นเลยนะฮะจากคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ค่อนข้างที่จะรวดเร็วแล้วก็มั่นคงก็คือ 1 เราจะไม่เห็นคนคนนั้นน่ะมัวแต่วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นนิสัยแบบนี้อุปนิสัยลักษณะที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น มองคนอื่นว่าแย่กว่าเรา หรือบางครั้งบางคนดีกว่าเราก็พยายามที่จะหาจุดที่มันแย่ให้ได้ เพื่อจะทำให้ตัวเอง สูงกว่าเขาทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเรายิ่งใหญ่เราประสบความสำเร็จมากกว่าเขา เพราะว่าด้วยอุปนิสัยบางอย่างที่มันเป็นคนอย่างนี้คือ มีลักษณะของการอิจฉาริษยาปนอยู่เล็กน้อยนะครับถึงเวลาที่จะลงมือทำก็ไม่ทำมัวแต่นั่งวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นคนนู้นไม่ดีอย่างนั้นคนนั้นไม่ดีอย่างนี้คือเอาง่ายๆว่าคนรอบตัวเขามีแต่สิ่งที่ไม่ดีทั้งนั้นเลยไม่มีอะไรดีเลยนะคนคนนี้จะไม่ค่อยมีเวลามาลงมือทำหรอกฮะเพราะอะไรเพราะว่าเขาจะเอาเวลาทั้งหมดไปนั่งดูคนอื่นว่าคนนู้นคนนี้คนนั้นเป็นยังไงคอยดูคอยวิพากษ์วิจารณ์อยู่ตลอดแต่ไม่เคยย้อนกลับมามองตัวเองแต่คนที่ประสบความสำเร็จจริงๆเขาไม่สนหรอกฮะคนอื่นเป็นยังไงจะดีกว่าเขาจะไม่ดีกว่าเขานั่นก็คือคนอื่นแต่สิ่งที่เขาสนใจก็คือตัวเขาเองเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงให้ชีวิตเขาดีขึ้นทุกวันให้มันมีความก้าวหน้าในทุกวันเล็กๆน้อยๆก็ได้แต่ค่อยๆก้าวไปข้างหน้าก้าวไปข้างหน้าดังนั้นวันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวานพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้คนที่ประสบความสำเร็จมักจะคิดอย่างนี้เสมอโดยไม่ต้องไปเทียบกับใครเลยนะครับเทียบกับตัวเองเทียบกับเป้าหมายก็พอนี่คืออันแรกเลยนะครับที่เราไม่ควรจะมีก็คือวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น อุปนิสัยที่2ที่คนที่ประสบความสำเร็จไม่มีเลยนะครับหรืออาจจะไม่เคยเห็นเลยก็ได้ก็คือชอบอ้างว่า เราคิดอย่างนั้นมาก่อนนะเราคิดอย่างคนที่ประสบความสำเร็จมาก่อนน่ะเราก็เคยคิดอย่างนั้นมานะเคยได้ยินคำพวกนี้บ้างไหมฮะอ๋อเนี่ยตรงคนนู้นคนนี้เขาเก่งจังเลยเนาะเขาทำนู่นนี่นั่นได้สำเร็จเฮ้ยไอ้เรื่องนั้นน่ะผมก็เคยคิดมาก่อนอย่างเงี้ยมักจะมีคำพูดอย่างนี้ออกมานะบางครั้งเราก็อาจจะทนไม่ได้นะฮะย้อนเขากลับไปว่าอ้าวเคยคิดมาก่อนทำไมไม่ทำ นะเขาก็จะมีข้ออ้างใหม่กันนะฮะโอ้ยก็มีข้อจำกัดเยอะแยะนู่นนี่นั่นใช่ไหมฮะจริงๆแล้วคนที่ประสบความสำเร็จอะคิดแล้วเขาลุยเลยฮะ ลุยแล้วก็พลาดแล้วก็ลุยใหม่คิดใหม่ลุยใหม่อยู่อย่างนั้นแหละครับนะส่วนคนที่ไม่ประสบความสำเร็จก็มักจะบอกเนี่ยก็เคยคิดอย่างนี้แล้วผมก็เคยมองแบบนั้นเหมือนกันนะแต่ที่ผมทำไม่ได้ก็เพราะ1 2 3มันเลยทำให้เขาไม่ประสบความสำเร็จสักทีไงฮะดังนั้นใครที่อยากประสบความสำเร็จคิดแล้วก็ลงมือทำเลยนะครับคิดแล้วลงมือทำทำพลาดไม่เป็นไรคิดใหม่วางใหม่แล้วก็ทำใหม่มันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้เอาความผิดพลาดที่เราเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมาเป็นคล้ายๆบทเรียนมาเป็นประสบการณ์ในการเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อครั้งถัดไปในการลงมือทำจะได้ไม่พลาดซ้ำนะครับอีกนิสัยหนึ่งที่คนประสบความสำเร็จไม่เคยพูดถึงเลยก็คือตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมที่จะทำมันนะผมไม่เคยได้ยินคำนี้จากคนที่ประสบความสำเร็จนะครับก็จะมีแต่คนรอบข้างบางคนที่วนเวียนอยู่กับที่เดิมถึงเวลาอ้าวทำไมไม่ ทำสักทีโอ้ยยังไม่พร้อมเลยพี่อย่างเงี้ยมักจะพูดอย่างเงี้ยนะฮะบางครั้งเราพยายามจะดันเขาเพื่อให้เขาทำงานที่มันยากขึ้นบางอย่างก็มักจะมีเหตุผลกลับมาว่าโอ้ยหนูยังเด็กเกินไปผมยังเด็กเกินไปหรือเปล่าอายุยังไม่ถึงขนาดนั้น เราก็รอไปเรื่อยจนกระทั่งเขาอายุถึงขนาดนั้นเราก็ถามว่าเป็นไงอายุถึงจุดแล้วไงเราลงมือทำกันไหมเขาบอกโอ้ยังรู้สึกเด็กอยู่เลยยังต้องรอประสบการณ์อีกสักหน่อยคือเลื่อนไปเรื่อยฮะไม่มีทางที่จะลงมือทำสักทีเพราะว่าไอ้นั่นก็ไม่พร้อมไอ้นี่ก็ไม่พร้อมนะบางคนก็บอกแก่เกินไปที่จะทำแล้วบางคนก็บอกเด็กเกินไปแล้วเมื่อไหร่จะพร้อม คนที่ประสบความสำเร็จไม่สนหรอกฮะว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่จะแก่จะเด็กจะอ่อนวัยแค่ไหนแต่ถ้าเมื่อไหร่เขาคิดว่าเขาจะทำเขาลุยเลยเขาลงมือทำนะฮะลงมือเร็วกว่าประสบความล้มเหลวเร็วกว่ามันจะยิ่งทำให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นข้ออ้างเหล่านี้อย่าให้มันเกิดขึ้นถ้าเราต้องการจะประสบความสำเร็จพูดง่ายๆคือลงมือทำมันซะคิดอะไรแล้วลุยเลยครับไม่ต้องไปอ้างอิงไม่ต้องไปดูคนอื่นให้มันมากความเพราะเดี๋ยวนี้ไปถามคนนู้นทีเขาก็จะตอบเราแบบหนึ่งไปถามอีกคนนึงเขาก็จะมีความเห็นอีกแบบหนึ่งบางครั้งถามยิ่งถามมากยิ่งทำให้เราสับสนแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงดีงั้นอาจจะเพื่อความมั่นใจ สอบถามข้อมูลเล็กน้อยแล้วถ้าเราคิดว่าเรามีโอกาสเราลุยเลยครับลุยเร็วถ้ามันพลาดเร็วเราจะได้รู้ตัวเร็วแล้วเราก็ค่อยๆปรับมันไปผมว่าเรียนรู้แบบนี้น่าจะดีกว่าแต่ถ้าบางอย่างคนอื่นเขาทำไปแล้วแล้วมันล้มเหลวไปแล้วเราก็อย่าไปเลียนแบบคนนั้นเราก็อาจจะเอาความล้มเหลวของคนอื่นมาปรับใช้ก็ได้ครับเดี๋ยวนี้มันมี เคสต่างๆเกิดขึ้นใน อินเทอร์เน็ตเยอะแยะเราสามารถที่จะอ่านเอาได้แล้วก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูว่าแบบไหนที่มันเหมาะกับเราเราก็ลุยแบบนั้น เคล็ดลับมันอยู่ที่ว่าอย่ามัวไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นอย่ามัวไปชี้คนอื่นนะอย่ามัวไปคิดว่าเราเคยคิดอย่างเงี้ยผมก็เคยคิดมาแล้วแต่ผมทำไม่ได้นะเพราะคุณไม่ลงมือทำมากกว่าแล้วก็อย่ามัวไปคิดว่ามันยังไม่พร้อมเด็กไปแก่ไปไว้ค่อยถึงเวลาพร้อมแล้วค่อยทำ คำถามคือแล้วเมื่อไหร่คุณจะพร้อมถูกไหมครับดังนั้นมันพร้อมอยู่แล้วล่ะครับทุกวันเราลุยไปเลยหรือบางคนอาจจะเคยคิดว่ามันไม่มีทางพร้อมหรอกมันก็ลุยไปเลยเดี๋ยวมันก็พร้อมเองเนี่ยแหละฮะคนที่ประสบความสำเร็จมักจะคิดในลักษณะแบบนี้มากกว่าลองเอาประเด็นเหล่านี้ไปพิจารณาวางแผนนะครับแล้วลองลงมือทำเลยครับให้ตัวเองประสบความสำเร็จดีกว่าดีกว่าไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะครับก็หวังว่าพอดแคสต์วันนี้จะช่วยให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตได้ดีขึ้นนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ